12 สิงหาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้ก็ถือโอกาสคารวะพระคุณแม่ทั่วหล้านะครับ ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ วันนี้เราจะพาท่านมาสังเกตลักษณะลูกทุเรียนที่อยู่บนต้นนี้ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ลูกนะครับ เป็นทุเรียนที่ออกมาเลทมาช้ามาก เพื่อนๆของเขาสุกไปหมดแล้ว เหลือเพียงต้นนี้เหลือ 3 ลูกที่ยังไม่รู้ว่าจะสุกวันไหนนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้จดสติวันที่ดอกเขาบานไว้ ได้แต่ว่าเราจะมาดูทุกวันทุกวันนะครับ ว่าพัฒนาการของเขาไปถึงไหนแล้ว ลูกแรกที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโบเคนั้นสุกไปก่อนแล้ว เหลือลูกที่2ลูกที่3แล้วก็ลูกที่4อยู่ทางโน้นนะครับ เราก็มาดูทุกวัน สภาพของลูกทุเรียนเอามาดูใกล้ๆเลย สภาพของลูกทุเรียนดูที่เปลือกนะครับ เปลือกของเขาก็ กำลังที่จะเหี่ยวกำลังที่จะเข้าสู่ระยะแก่นะครับ เราก็คงได้แต่คาดหวังไว้ในใจว่า น่าจะสุกประมาณสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ หากว่าเรามาพิจารณาที่ขั้วของเขาก็เหี่ยวมาถึงขนาดตรงนี้แล้วนะครับ จริงๆแล้วถ้าเขาเหี่ยวมาถึงขั้วปลิงตรงนี้แล้วหลุดแน่นอน ทีนี้ต้นทุเรียนลูกทุเรียน3ลูกนี้ความตั้งใจของเราก็คือเราจะปล่อยให้เขาสุกคาปลิงไปเลยนะครับ ลูกนี้ก็ใกล้แล้วแหละ เพราะว่าเขาโตกว่าลูกข้างล่างเมื่อกี้ เราอยากจะให้เขาสุกคาปลิงไปเลย หรือว่าหล่นคาต้นไปเลย เพราะว่ายังไงเราก็ไม่สามารถที่จะตัดไปบ่มได้ เนื่องจากว่าเราไม่รู้อายุของลูกแต่ละลูกนั่นเอง ประกอบกับช่วงนี้ที่จังหวัดบึงกาฬนั้นเป็นช่วงที่อยู่ในกลางฤดูฝนนะครับ เมื่ออยู่ในกลางฤดูฝนอย่างนี้ก็จะทำให้ แสงแดดมีน้อย เมื่อแสงแดดมีน้อย กระบวนการสุกของทุเรียนเขาก็จะช้าไปนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีที่พอที่จะมีแสงแดดบ้างนะครับ เพราะฉะนั้น บทเรียนหรือการถอดบทเรียนสำหรับการปลูกทุเรียนในสวนของเราในปีหน้าก็คือ เราจะต้องเร่งให้เขาออกดอกในประมาณเดือนธันวา เพราะว่าถ้าหากว่าเขาออกดอกในเดือนธันวาแล้วเขาก็จะมาสุกประมาณพฤษภาและมิถุนา แต่ว่าต้นนี้เขาน่าจะออกดอกประมาณเดือนมกราหรือกุมภาจึงทำให้การสุกเลทออกมาช้า ทีนี้รสชาติของทุเรียนที่มาสุกในฤดูฝนนี่มันจะมีความต่างจากทุเรียนที่สุกในฤดูแล้งที่มี แดดจัดๆนั้น รสชาติของเขาจะดี แต่ว่ากรณีของต้นนี้แม้ว่าจะมาสุกในฤดูฝนก็จริง แต่ว่ามันมีจำนวนปริมาณลูกอยู่บนต้นแค่ 3-4 ลูก เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราคาดหวังว่าเขาจะสุกช้าหรือว่าไม่อร่อยเท่าที่ควรนั้น ประเด็นปัญหาตัวนี้เรากำลังเฝ้าจับ หรือว่าเฝ้าสังเกตและเก็บข้อมูลอยู่ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ